ลมบางอ่อนแสนจะอ่อนสวง เดียวใจเดียวห่วงห่วงพี่ลงคอ ทำให้เรางอ ดอกกระหาย
มีช่างภาพส่วนตัวด้วย
นอนกอดโอด
เป็นคนที่ลูกชายใครวะ
เอกเมืองเพชร
ไม่
โอ้เอกเมืองเพชรเหรอ
เอกเมืองเพชร
ขอเคียง น้องก็เลี้ยงยังไง โอ้หนุ่มใจร้ายไม่รู้ว่าชายทรมาน
ขอบคุณมากขอบคุณมากครับนี่เห็นไหม
ขอบคุณนะครับขอบคุณ
มีฝ่ายมีฝ่ายเก็บดอกไม้ด้วย
นี่นี่คือ
คนเราเวลาบารมีมันจะมาเนี่ยนะ
มันมามันมาเอง
แม้แต่พวกพิธีกรซ้ายขวาก็จะมายืนประจบประแจงข้างๆ
เพลงนี้ที่ผม ต้องร้องทุกครั้งเพราะอะไรแบบเพราะว่าพี่เป้าเนี่ยตอนพี่อยู่โรงพยาบาลพระยาพระรามเก้าแต่ถามว่า
ครับ
เธอตั้งแต่รู้จักกับฉันเนี่ยเธอชอบเพลงอะไรฉันมาก
โอ
โอ
ผ้มก็เลยบอกว่า
้
ครับ
ชอบเพลงรักทรมานพี่แกบอกว่าแล้วมันร้องยังไงวะ
ครับ
โอ้
โอ้ มันล็อก
ผม
เยอะเกินก็จะไม่ได้นะครับ
ผมก็ ผมก็เลยว่าอ่ะเดี๋ยวผมร้องให้พี่ฟัง
อืม
พอกำลังจะขึ้นกำอันใดทั้งพยาบาลเข้ามาเจาะเลือดอีกแล้ว ก็เลย นะครับ
สักครู่สักครู่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ผู้จัดการพูดนิดนึงนะนะสักครู่เอาพูดไป
ครับครับ แล้วอีกเพลงหนึ่งที่พี่เป้าชอบเป็นชีวิตจิตใจนะครับก่อนที่จะพบกับน้องเกส
ครับ
เดี๋ยวจะมีน้องอีกคน
มีอยู่เพลงหนึ่งที่สายันชอบมากใช่ไหมครับเอาเมียตัวแทนครับเล็กวาริน
น้องเล็ก ใช่ครับชื่อเพลง รักไม่ลืมนะครับฝากไว้ด้วยครับวันนี้อยากจะร้องเพลงให้พี่เป้าฟังเพลงที่แกชอบอีกเพลงแล้วเดี๋ยวพบกับน้อง
ครับ จ้ะ เชิญคุณเล็กครับเชิญเชิญเชิญ
รักไม่ลืม
ใช่ครับ
เดี๋ยวนะฮะขอ
ขอเชิญครับ
ขอนักดนตรีของเราได้เตรียมพร้อมนิดนึงครับเล็กวารินครับนี่ก็เป็นลูกศิษย์คนโปรดของ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
นี่ก็คนโปรดของพี่เป้าสายัณห์สัญญานะครับคุณเล็กวาดินนะฮะ
ครับผมเคย
น่าจะ
ก่อนตายก็
รักไม่ลืมใช่ไหมดีมากเลย
สายันสัญญาก็นี่นี่ทำทำทรงทำครับ เป็นไง ก่อนไปสายันสัญญาก็โอ้โหเอ้าคุณจำเริญรัตนะโอ้
อ้าวคุณจำเริญรัตนะเสียงมือนะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณนะครับ
จำเริญรัตนะขอบคุณมาก
ครับ ครับ
ครับผม
โอ้มา
โอ้โหดีใจมากเลยฮะ
ครับ ครับ
น่าภูมิใจ
เจอกันในทีวีช่องเจ็ดประจำเลยนะครับ
ครับผมฮะ ฮะ เอาแล้วคืนนี้หลายๆคนด้วยกันที่มาที่นี่ก็คงมีใจที่ว่าเรามา
ครับ
จ้ะ
ย้อน
ครับ
นึกถึงสายการคนเก่าพี่เป้าคนเดิมกันนะฮะครับดีใจแล้ววันนี้เราบรรดาศิลปินกลางเวทีเยอะไปหมดเลยนะฮะก็คงจะไม่รบกวนเวลานะพี่พันธ์เนาะ
ครับ มาส่งวิญญาณพี่เป้าขึ้นสู่สวงสวรรค์ประมาณ
ครับผม
ครับไปสู่ฝันสัม
นั้นนะครับ
ครับ
ปยภพนะฮะพี่อ้อ
ครับ ครับตอนนี้ก็ฟังเพลงรักไม่ลืมที่พี่
เอาละ
รักไม่ลืม
เป้าเขาชอบ
เล็กวาริน
ครับผมกบฏเพลงที่ได้รับความนิยมจากสายันสัญญาเช่นกันรักไม่ลืมครับเสียงปรบมือสักครั้งเป็นแรงใจครับ
นี่คือคือเพลงพี่เป้าชอบ
ฟังเลยครับ
เป็นอีกบทเพลงหนึ่งฮะที่เป้าชอบ ฟัง ฟังเพลง
เสียงปรบมือดังๆสักครั้งครับ
กล่อมบรรเลงเสียงเพลงทุ่งนา
ขอบคุณครับ
แต่ง ด้วยน้ำตา ฝากลงมา จากบ้านนาป่าดอย เพลงนี้มอบไป ให้สาวไว้ใจคนเฝ้า คอย นั่ง หันใจลอย ลงคอยน้อยใจ มานาน น้ำประปาไอดินกลิ่นยา เหนื่อยไม่ต้องการ ป่าคอนกรีตลุกรุน หน้ามนลอย ทางคืนบ้าน เสียงเพลงลูกทุ่งไม่หวาน ลงคราน จึงลืมบ้านนา เพลงเอ๋ยช่วยดล เอาใจคนลงไปให้กลับมา อย่าลืมสัญญา สัญญา ว่ารักไม่
รักไม่ลืม อมตะเพลงของสายัณห์สัญญาขวัญใจคนเดิม
ประปา ไอดินกลิ่นยา เลยไม่ต้องการ ป่าคอนกรีตทุกคน หน้ามนลง ทางคืนบ้าน เสียงเพลงลูกทุ่งไม่หวาน ลงคลาน
ก่อนเค
เออเดี๋ยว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 ดิ
ย เคย อะไรอะ อะไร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 อะ
อะไร อะไร มึงร้องอะไร
ก็กูร้องเพลงนี่ไง
เพลงอะไร
เสียความรู้สึก
เสียความรู้สึก
เออ
มันขึ้นอย่างนี้ที่ไหนล่ะ
แล้วขึ้นยังไง
อกหักเพียงครั้งยังไม่ตาย
ก่อนเคยกูร้องอย่างนี้ทำไม
มึงร้องเงี้ยกูเสียความรู้สึก
นี่ไงกูร้องเพลงนี้แหละ ถ้าร้องอกหักเพียงครั้งยังไม่ตายก็มันก็เสียความรู้สึกสิ
อ๋อเหรอ
เออถ้าร้องแบบเนี้ยเสียความรู้สึกไปเลย เออ
เออจริงๆเลย
เมื่อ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 สี่เมื่อสามสี่วันเนี้ยมาทีนึงแล้ว
ผมมาตั้งวันแรกหนึ่งสองสามสี่นี่ผมมา
อ๋อมากับลูกสาววัน
ใช่ นะ
ไอ้ไอ้ไอ้นี่เขาใครเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยมึงมึงใครมึงอ่ะมึงใคร
เสื้อแดง
โอ้โห ปากปากส้นตีนจริงๆนะมึงเนี่ย
ก็มึงเห็นไหมมันใส่เสื้อแดงนั่นน่ะ
ไอ้ จะเสื้อสีไหนก็กูซื้อมาสีแดงกูก็ใส่สีแดงกูมีสีขาวกูก็ใส่สีขาว
ก็มึงไม่เห็นมันใส่เสื้อสีแดงกันน่ะ
มึงก็ใช้มือชี้สินี่เพื่อนเราไอ้นายเหี้ย
แล้วมึงเห็นมือกูว่างไหมล่ะ เนี่ย
มือว่าง
มือกูไม่ว่าง
เดี๋ยวเพื่อนจะโกรธ
ไม่โกรธหรอก
มึงก็น่าจะรู้นิสัยมัน ใช้มือ นี่ไง
โยนว่ามึงตาย
เออตอนที่อยู่วัดไร่ขิงผมอยู่อยู่เกือบเดือนแต่อยู่บนเวทีบ้างอยู่ช่วยงานด้านหลังบ้างอะไรบ้าง
เดี๋ยวก่อนเขาเล่นเฟซ
เล่นเฟซ
เขาโพสต์ไปแล้วสุดท้าย
เนี่ยมันอย่ายุ่งมันเลยเอาไปงาน
เดี๋ยวหน่อยเดี๋ยวหน่อยเดี๋ยวหน่อยเดี๋ยว
อ่าอ่าอ่า
เขาโพสต์อะไรก็แล้วแต่สุดท้ายเขาไอ้เปล่า
เขาว่าไง
อีอี อีพ่ออีแม่มึงเหรอ
มันแปลว่า ไม่
ไหนมีอีอี
ต้องถามว่า บรรดาแฟนเพลงของพี่เป้าเนี่ย
เออ
บางท่านเนี่ยก็เล่นเฟซเป็นแต่ถ้าสูงถ้าอายุห้าสิบไปแล้วส่วนมากจะไม่เล่นเฟซ
เออ เขาเล่นอะไร
ส่วนมากจะเล่นหมากเล่นพลู
โอ้โห
ใช่ไหม
โอ้โห
เออมันมันเป็นหลักอยู่แล้ว
เหรอโอ้
ไม่จริงใช่ไหม
โอ้จริงป่ะ
ปีปีนี้ไม่จริง
เออ
ปีนี้เท่าไหร่แล้ว หกสิบกว่าอู้โชคดี
หก เอาทำไมอ่ะ
มีเงินเดือนกินเดือนละหกร้อย
โอ้โห
เงิน
ท่านผู้มีเกียรติณโอกาสต่อจากนี้ไป ขอนำพาท่านผู้ชมและท่านผู้มีเกียรติทุกท่านพบและสัมผัส
ขอเสียงตบพวกหูคนข้าง
นักร้องดาวรุ่ง
คนรักจากลาตอนชะตาของพี่ตกต่ำกลับบ้านตอนค่ำเห็นเพียงห้องเปล่าแต่ลา
เขาเป็นสุดยอดศิลปิน
กระดาษน้อย
เป็นนักร้องที่หาฟังที่ไหนไม่ได้
เขียนคำว่าลาฝาก ไว้
ยังมีใครให้ดอกไม้มันอีกดูสิ
ร้องไห้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย
โอ้ หนามต้องเยอะ ไม่เอาหนามออกซะก่อนล่ะ โอ้โหกูก็กำไปเต็มที่เลย
หนามอะไรนะ
หนามกุหลาบ
หนามกุหลาบถ้าเป็นนายกมันจะบอกว่าหนามกุหลาบ
อีอี ไอ้นี่ก็ชอบไปยุ่งกับมันจัง
เมื่อกี้บอกว่าเพลงนี้ถ้าเกิดพี่สบายดีเอกราชไม่ได้ออกชุดนี้
ถูก
เป็นโชคดีของเจ้าของค่ายนะครับที่ให้เอกราชร้องนะครับ
โอ้ยอีบ้า
ถ้าแกร้องคงจะเจ๊งตั้งแต่ช่วงรอบแรกแล้ว
สวัสดีครับผมเสกเมืองสิงห์ครับ
เสกเมืองสิงห์เดือนหน้าจะตามพี่เป้าไป
แล้วครับผมคอนวอยครับ
ไอชุดติ่ง
ไอติ่งคอนวอย เฮ้ยมาใครอีก
ผมผมนพนันท์ประภา
นักแต่งเพลงเป็นอาจารย์
ครับขอบคุณครับเพลงให้พี่เป้าครับผม
คนนี้แหวนเพชรวงทอง ปรบมือดังๆเออ
ผมชูศักดิ์จักรินหรือว่าชัยวัฒน์ขันมั่นครับ
นักจัดรายการครับนักจัดรายการ
สวัสดีครับ
คนนี้ ประเสริฐกันภัยเป็นนักจัดรายการ
ปรบมือครับ
พี่เสริฐ ไอ้ห่าหัวชักล้านเยอะเลย คนต่อ ต่อไป
ผมพิดาสากลครับนักจัดรายการ
นักจัด
อดีตนักจัดรายการวงสายันสัญญาครับ
โอเค อ่ะนี่มึง
เดี๋ยวนะครับคุณอ้วนครับผมคนนี้ผมขอแนะนำเป็นพิเศษหน่อยนะครับ ขอเชิญครับกำนันตุ๋ยครับ
หลาน
กำนันจากตำบลหนองโพนะครับหนอง หนองยะไซนะครับเป็น ฝ่ายการเงินเคลียร์นะครับตั๋วบัตรผ่านประตูอะไรต่างๆนะปัจจุบันเป็นกำนันนะครับ
ปัจจุบันเป็นกำนันออกจากสายัน พอเขาเลิกวงออกจากสายันเหลือเงินเป็นล้านฝ่าในชิบหาย
เขาไม่ได้โกงเขาไม่ได้โกงมัน
ไม่ได้โกงตังค์มันอยู่ในมันอยู่ในเก้เว้ยนะ
มันมันเหลือบัญชี คุณอย่าไปว่าเขา
นี่เพื่อน
ครับผมมือด้วยนะฮะแล้วก็คนต่อไปที่อยากแนะนำเป็นพิเศษเชิญหน่อยครับคุณสอนทองทองสุพรรณนะครับคนนี้นี่สำคัญยังไงคุณอ้วนครับ
คนนี้เป็นนักแต่งเพลงแล้วก็ร้องเพลงในวงและปัจจุบันเนี่ยบ้านก็อยู่ตรงดอนเจดีย์เนี่ย
ครับ
ไอ้ไอ้มีวงดนตรีศิลปินอาชาเว้ย
ศิลปินอาชานะครับสมัยแต่งเพลงชื่อสอนทองทองสุพรรณแต่งเพลงอะไรบ้างครับ
ก็ล่าสุดรู้สึกจะเป็น อดีตรักสายันกับชีวิตไอ้ธรรมก่อนจะออกจากวงมา
ชีวิตไอ้ธรรมอดีตรักสายัน
ใช่
และก็อะไรอีกนะฮะหลายเพลงนะครับ
มีเพลงอะไรวะที่ชื่อเพลงเยอะๆ
อดีตรักสายัน
เอออดีตรักสายัน
ซึ่งคืนที่ตอนที่พี่เป้าป่วยอยู่โรงพยาบาลคุณหม่ำก็นำเพลงนี้ไปร้องให้ฟังก็ภูมิใจนะครับและคุณหม่ำก็ไปตามเพลงนี้ได้ข่าวว่าไปอยู่ที่บริษัทหนึ่งเขาบอกว่าลิขสิทธิ์อยู่ที่เขาแต่ไม่ใช่นะครับพอถ้าคุณหม่ำรู้บอกว่าลิขสิทธิ์อยู่ที่ผมไม่ได้ขายใคร
โอ้ขอแก้ข่าวหม่ำฟังอยู่ด้วยนะฮะ
และผมผมขอเบอร์โทรไว้เพราะไอ้หม่ำก็บอกให้ขอเพราะมึงต้องได้ตังค์
ครับผม
เฮ้ยตรงนี้
ต่อไปครับต่อไปครับ
ข้างหลังยังมานี่นี่ แต่แรกแต่แรกปล่อยมัน
ครับ
เฮ้ย
ปล่อยมัน
จี๊ดค่ะ
ไอ้จี๊ดหางเครื่อง
จี๊ด
แจ้วค่ะแจ้วมาลีสิงห์เราค่ะ
เออแจ้วหางเครื่อง เสียงแห้งมึงแก่มากเลย
ปรุงเสียงแห้ง
หางเครื่องหางเครื่อง
เอารวบรัดตัดตอนนะครับ
อ่าด้วยหางเครื่อง
ทุกคนเป็นหางเครื่องแต่ตรงนี้เป็นแดนเซอร์ค่ะติ๋มค่ะ
โอ้ยติ๋มมึงพูด
โอ้โห ไอ้ติ๋มเก็บกดมากเลยเนี่ย
เพนไอ้เพน ไอ้เพนอีเพน
อ๋อคุณเพนคุณเพนครับคุณเพนคุณเพน
เล็กปลาปลามาจ้า แต่ว่าคนหอมลำดวนค่ะ
ชื่อชื่อชื่ออะไร
สา
อีสา